โอ้ยชีวิต มาแล้วหนึ่งข้อความสองข้อความ ตกไหม เหลือเยอะไหมครับเนี่ย
โอ้ ห้าร้อยโลอ่ะ
โหตกนานน่าดูเลยครับ
ใช่ค่ะ
ลบหลบอยู่ หลบอยู่ผมหลบตลอดอะ ผมหลบหมดอะ ไม่พอโดนจับได้ก็บอกว่าเป็นแผนทำให้โจมันตั้งมันจะได้มีไฟมันจะได้แบบปลุกไฟในตัวโจโจมันจะได้โมโหไง มันจะได้มีไฟในตัวโจมันเป็นแผน ทำให้คนในแก๊งมีไฟ เออไอโจให้มาลองใจอ่ะเรียบร้อยไปเคลียร์ไอโจต่อ มีเพลงเหรอมีเพลงดิเพลงอยู่นี่ไง เอออยากให้น้องเจอคนดีๆอ่ะแต่พี่ขอเจอก่อนแล้วกันน้อง
น่ารักจังเลย
ตัวเต็ม
ขอบคุณหลายๆวิได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อย่าเยียบสิไม่รู้จะคุยอะไรเข้าใจปะ เชี่ย บางทีแพนด้าก็เซ็งนะเว้ย เออก็ยังบอกเลยว่าน่ารักจังเลยอะ ไอ้ก็มันยังบอกเลยว่าน่ารักจังเลย
น่ารักจังเลย
Microphone muted.
ขอบคุณห้าบิตนะครับผมขอบคุณครับ เปิดเพลงดีกว่า <laughs> เฮ้ย <coughs> เดี๋ยวเปิด Google ดิวิธีจีบผู้หญิง ไอ้เหี้ยจีบผู้หญิงไม่เป็นวะ เขาบอกว่าอย่าหยอดคำหวานใส่เยอะ สร้างความประทับใจแรกพบนี่ผมไปตกปลากับเขาแล้วทำความรู้จักกันมากขึ้นเรารู้จักกันแล้ว เฮีย
ที่ผ่านมา
แต่อย่างว่าวอซิตี้อ่ะ หน้าแปลกแดกตลอดหน้าหล่อไม่เคยได้แดกอ่ะ นะ เฮียไปทำ ใส่หมวกกันน็อกดีกว่า เหยื่อเหยื่อผมหมดแล้วครับ
กระเป๋าอะไรนะคะ
หกเจ็ดหนึ่งครับ ลูกห่วงเหรอครับเมื่อกี้
นิดนึง
นิดนึง
ไอ้ขี้ห่วงอ่ะ เมื่อวานมีคนมาทักมันเอาห้าร้อยโลชน
พอพอแม่น่ารักหรือเปล่าครับลูกเลยห่วงอะ ว้า ได้หนึ่งเขิน เงียบเลย
ก็คงงั้นนะคะ
นั่นแน่ ได้หนึ่งยิ้ม ว้า น่าน่าจะใช่มั้งครับ รายการ
น่ารักจังเลย
คนดูอย่าเอ๋ออย่าเอ๋อคนดูอย่าเอ๋อ อย่าข้างอย่าข้าง เล่นเล่นแค่ในเกมอย่าข้างอย่าข้างอย่าข้าง แล้วแล้วลูกตกอยู่กับใครครับเนี่ย แฟนลูกเหรอครับ
ฮะน่าจะคนรู้จักเขาอะค่ะ
อ๋อนึกว่าลูกชอบผู้ชายซะแล้ว
เขาชอบผู้หญิง
แล้วแม่ชอบใครครับ ชอบไปโจผมเดินไปเลยอะ ผมโยนเบ็ดทิ้งเลยอะแล้วผมเดินไปเลยผมขับมอเตอร์ไซค์ไปบออื่นเลย
อืม จะพูดว่าไงดี ว่า <laughs> โอเค
บอกไอ้โจกูไปเลยอ่ะผมผมลุกขึ้นไปบอกอื่นเลย
เดี๋ยวบอกละกันโอเคว่าให้มาพูดภาษาเหนือ
ใครเนี่ย
โอเคโอเค
น่ากลัวเนี่ย
พี่กลัวนี่นี่
กูกูเริ่มกลัวเนี่ย
ไหนบอกว่าจะมาทำความรู้จักพี่เขาไงมาคุยตรงนี้มาเร็ว
กูเริ่มกลัวเนี่ยใครอ๋อลูกเขาเหรออ๋อคุยกับลูกเรียกพ่อสิจ้ะลูกอย่าบอกนะมึงรู้จักนุ่มนิ่มอ่ะไอ้ลูกชาย
มาเจอนะเราเนี่ย
อ๋อว่าว่าไงครับคุณลูกชายว่าไงครับ
ใครเลยผู้ชายครับมีอะไรกับมาผมป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่มีครับมาตกปลาด้วยเฉยๆครับ
เอามาผมไปดูแลผมมาผมดีๆทำให้ผมเสียใจ
ยัง ยังยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
อ้าวยังไม่ใช่หรอ
อ๋ออยู่ใช่
ไม่ได้หรอยังกำลังแบบอันนี้คือแบบม้าบอกแล้วให้แบบกัดกินไปเยอะกัดกินไปเรื่อยแล้วก็แบบมุบมรดกไปทีเดียวเห็นปะที่ชัวร์สอนไว้อะอย่าลืม
ที่โอชัวทำกับมานะ
ไม่อย่าพูดงั้นสิชัวร์เสียใจนะพี่ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อสตีฟครับอันนี้อยู่โลเปสเหรอครับ
สตีฟ ใช่ครับ
พูดไม่เข้า
มีแต่คนบอกไปไหนมาไหนก็อยู่อยู่เลเป้ล่ะครับทำไมอ่ะพี่อยากรู้อ่ะ
ไม่ไม่ถามถามไม่เฉยครับเห็นนามสกุลโลเปสไง
โอชัวก็ไม่ไม่โอชัวก็บอกว่าไม่อยากเข้ามาอยู่ในใจโอชัวหรอ
ไม่เลยคือพี่สตีฟไม่อยากอยู่ในใจโอชัวร์หรอถามจริงเถอะ
อยากอยู่ในใจแม่เอาชัวร์ได้ไหมอ๋อโทษทีโทษทีโทษที
อืม
เฮ้ยทำไมคอรู้สึกไม่ค่อยโล่งเลยยังไงไม่รู้อ่ะ
หายใจไม่สะดวกวะ
หายใจไม่ค่อยทั่วท้องอ่ะพี่ตีฟ
<laughs>
พี่
เป็นไรอ่ะน้อง
มันมีคนชื่อสตีฟโลเปสเหมือนกันด้วยแต่ตอนนี้เขาไปสบายละผมเพิ่งไปงานศพเขามาวันก่อนอันนี้เรื่องจริงไม่ได้ไม่ได้ติดตลกหรือล้อเล่น
เขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาแบบคือเขาฆ่าตัวตายครับเขาแบบผิดหวังของความรัก
โหเขาน่าจะเป็นคนจริงจังกับความรักน่าดูเลยอะ
จริงแต่พี่คือผมอะเลี้ยงม้าผมมาอย่างดีคือว่าพี่จะจีบม้าผมจริงๆอะพี่จะมีค่าสินสอดให้ผมด้วย ไม่เยอะเท่าไหร่
เท่าไหร่
วันละหกหมื่น เป็นเวลาเจ็ดวัน เป็นระบบผ่อน
มีระบบผ่อนวันละวันละผ่อนวันละพันดอลได้ปะ
เอ้ยนี่นี่เองเองผ่อนมาเองกินเลยเหรอ ฮะโอชัว
ฮะไม่พูดอย่างนั้นม้า เขาเรียกค่าสินสอดม้าม้าใหญ่ขอร้องขอร้อง
เขาเขาเรียกว่าการบริหารไม่ได้เรียกว่ากิน
ถูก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  วันละหกหมื่น
ล่าสุดขายหมากินซะแล้ว
ไม่ได้ขาย
ฉลาดนะมึงไอเด็กเฮีย
ม้าอย่าหมิ่นได้ไหมขอร้องเลย ถือว่าช่วยขอ
ไอเด็กเฮีย
นี่ไม่ใช่ชื่อชัวร์แล้วเนี่ยนี่ชัวร์แล้วเนี่ย
เอ้ยอื้อหือ ชัวพูดอย่างนี้เอ้ยมาพูดอย่างนี้ชัวก็เสียใจ
<laughs>
ใช่ไหมพี่ซีนอน
อืมจริงพี่เห็นด้วย
หมวก พาด้า รองเท้า พาโด
กางเกงอะ
นักกีฬาโรนัลโด
และเสื้อ
ไปแล้ว
เสื้อล่ะเสื้อ
เสื้อ
เบสซี่
อันหนึ่งขอนึกก่อน
อ๋อ
เสื้อ นึกไม่ออกว่ะช่วยหน่อยได้ปะใครก็ได้คนนึง
อ่ะอ่ะอ่ะสีเหลือง
yellow
มะม่วง
สับปะรด อร่อยดีกินแล้วเจ็บฟันเจ็บลิ้นด้วย
ลูกลูกคุณนี่ตลกดีนะครับเนี่ย
แสบลิ้น นิดนึงครับขอบคุณครับที่ชม เพราะผมจะเปิดคณะหมอลำเลยพวกเนี้ยพี่ว่าได้ไหม
คณะตลกหรือเปล่าหมอลำเขาร้องต้องร้องเพลง
ได้ได้อยู่ครับแต่ไม่มีคนเข้าร้านอะ
เอา
เอ้ยเราต้องจัดหมอลำนะ
เอาให้พี่พูดอย่างนั้นสิ
ร้องเพลงไปสักหนึ่งบทหนึ่งบทเพลงปะ
เดี๋ยวผมลองลองให้ฟังหมอลำต้องร้องมีอะไรบ้างมา
เออเราเพลงฟังไหมพี่เป็นมือกลองให้เลย
เลขเลขอะไรครับเดี๋ยวผมเอาปลาให้เลขอะไรครับ
น่ารักจังเลย
เท่าไหร่คะ
ไม่เป็นไรครับให้เป็นเงินได้ไหมขอร้องเลย
ผมไม่ชอบให้เงินใครครับ
อุ้ย
แล้วถ้าให้เป็นใจอะคะ
อันนั้นได้อยู่ครับ
อืม
แม
ทำไมผมรู้สึก่ผมไม่ได้อยู่ในครอบครัวแบบนี้
ไอโจ
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
ไม่อะไรแบบพี่สนใจไหม
สนใจนะครับ
มันอยู่ในใจผมอะ ไม่สนใจสี่ห้องผมแบ่งให้พี่ห้องนึงแล้วกัน
แล้วม้าล่ะม้า
ผมให้มาสองห้อง
ขอขอเป็นหัวใจม้าคุณได้ไหมครับ
สามหมื่น
เอาเมื่อกี้ยังหกหมื่นอยู่เลย
ลดราคาลดราคา
ไม่
อย่าอย่าอย่ารักกันที่ตังค์เลยครับให้รักกันที่ใจดีกว่าครับ
อย่าโลภดิ อุ้ย
เอ้ยครับคมบาทนม
ฮะ
ฮะ
บาดใจบาดใจพูดผิดพูดผิด
หัวใจ
ไม่ก่อนก่อนที่มันจะเข้าใจมันต้องเข้าไปที่นี่ก่อนไง
ไม่เกี่ยวด้วย
ฉลาดหาแดกนะมึง
ละกำบอไปก่อนแล้วกัน
อีกามอขนาด
อีกามอคณะ <laughs> มาแล้วภาษาเหนือให้ฟังเลยดิ
คนเหนือซะด้วยนี้
เดี๋ยวขอไปคิดก่อน
เอาก็แอบบอกรักนะครับโอชัวสุดที่ love อะไรอย่างเงี้ย ลูก love โอชัวได้ปะ
ลูกเลิฟ
ไม่ครับ
เทวดาตัวน้อย
ฮะ
<laughs> เอาเอาปลาไปเก็บ
อีกามอคณะ
เฮ้ย โจเอ้ย
อุ๊ย อนุบาลโลเปสเอาเดี๋ยวเอามาดีๆนะครับ นาราชมุลีอือแบบตรงต่อเป็นทอดๆอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ
คือแบบเขามาช่วยเราตกปลาแล้วเขาก็แบบไปดักปล้นเราหรือเปล่า
ผมไม่เคยปล้นใครครับ
ถ้าเกิดพี่เปิ้ลผมผมจะเสียใจมากท่านั้นแหละจากใจจริงเลย
ผมไม่เคยปล้นของเลยผมปล้นใจอย่างเดียวอะ
โอ้ ปล้นใจด้วย
โอชัวมีเหยื่อไหม
โอเชียลมีเดียหกร้อยอะมา
เดี๋ยวเขาหาว่าเสี่ยวเกินพอเถอะวะเลิกเล่นมุกเถอะไอ้เหี้ยคนดูพอเหอะมันจะเสี่ยวเกินไปแล้ว คือมันเสี่ยวแล้วอ่ะมันเริ่มเสี่ยวไปทางเสี่ยวซะแล้วอ่ะ จากคนดีๆเริ่มไปทางเสี่ยวซะแล้วอ่ะ
พี่หลอดไฟ
ว่าว่าไงครับ
เห็นปะเขาไม่ยืนข้างเราหรือเปล่าวะ ดูดิ
เราขึ้นได้ปะเนี่ย
เห็นปะ เราแดก
แม่น้ำเป็นไหมเนี่ย ฮัลโหลชัว
เราแดก
นิดหน่อยนิดหน่อยแกล้งตกใจเล่นจริงๆผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
อ๋อ
แกล้งตกใจเล่น
พี่ขอเบอร์เราใหม่ได้ปะ
งอนสิ
หนึ่ง หนึ่งสักอย่าง
งอนสิ
ลูกคุณดูเป็นคนทะเลนนะเนี่ย
ทะลึ่งเลยครับเอ้ย
หนึ่งห้าสองสี่เหรอเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
นึกร่างสิ หนึ่ง
หนึ่ง
nine five
เออ ตกน้ำระวังฉงามฉลามงับคุณเหรอ
two ให้เดาสุดท้ายอะ
เบอร์เบอร์เราไปกี่หลักอ่ะ
สิบ มีห้าหลัก
ห้าหลัก
ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง ลงท้ายด้วยเลขสี่
อ่า
แล้วเบอร์คุณผู้หญิงมีกี่หลักอะครับ
นี่ให้อันนี้ให้เดานะ กี่หลักไม่รู้แต่หัวใจอ่ะ
ขอไม่ได้ไหม
มีให้โอชัวคนเดียว
หนึ่งห้าเก้าสี่เหรอ
เบอร์ แบบให้เดานะนี่ผมให้เดาจริงๆ
หนึ่ง
อีนี่ทรง
ไม่เดานะ
ห้าสองเก้าสี่
หัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีนี่ทรงห่วงนะ
ตัวแรกเบอร์เลขหนึ่งตัวที่สองเลขเก้าตัวที่สามเลขห้าตัวที่สี่เลขสองตัวที่ห้าเลขสี่พี่ว่าพี่ว่าแบบเบอร์ผมเบอร์อะไร
ไอ้เหี้ยมารผจญ
หนึ่งเก้าห้าสี่แล้วก็บอกเมื่อกี้ถูกแล้ว
ไม่ใช่
ใครมา
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะสอง
ล็อกไอ้อะ
แล้วก็สี่
เก้าห้าสองสี่ก็ถูกแล้วหรือเปล่า
ไม่ถูก หนึ่งเก้าห้าสองสี่
อ๋อตำรวจ
เก้าห้านั่นแหละ
วันนี้จะได้เมมเบอร์กันไหมเนี่ย
ขอขอขอเหยื่อหนะครับหกเจ็ดหนึ่งครับ
ว่ากูตายก่อนแน่เลยวะ
ให้ใจเลย
โอชัว
และพี่สตีฟแบบว่างจัดเลยอ่ะแบบมาช่วยตกปลาอย่างเงี้ย
ว่างครับว่างว่าง
เนี่ยติดละโอเค โอเครู้เรื่อง
ว่าไงพี่
ไอเต้ทำอะไรอ่ะ
ตกปลาอยู่พี่
ทำอะไรทำอะไรอยู่
ตกปลาอยู่ตกปลาอยู่
ตกปลา
ใช่
มึงไปไปชูเขาอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้สัตว์ อ่าพี่ไปหาได้ไหม
รีแลกรีแลกมาได้มาได้อยู่แล้วพี่มาได้อยู่แล้ว
อ่าอยู่ฝั่งไหนฝั่งบนหรือฝั่งขวา
ฝั่งฝั่งฝั่งใกล้ๆสอนออ่ะ
อ๋อฝั่งฝั่งบนโอเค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 โนน
นะครับพี่ พี่จอดแม่งหมิ่นผมจัดเลย
พี่สตีฟ
ครับผม
ผมตกปลามาห้าชั่วโมงละ เมื่อเช้าอะพี่ว่ามันยังไม่เสร็จเลยอะพี่ว่ามันแปลกไหม
ใช่เหรอ ตกปลาหรือทำอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ดิแบบตกมาห้าชั่วโมงมันไม่เสร็จสักทีอะ อ่าคนหนึ่งก็บอกสองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วอะ ผมตกมาห้าชั่วโมงอะเมื่อเช้าคนเดียว
เรามัวแต่เล่นน่ะ
เองอะติดเล่น
ละแม่เราบอกว่าเราติดเล่น
ไม่นะ เอาเฮ้ยแล้วพี่ชายผมไปไหนแล้ววะพี่ซินนั่นน่ะ คนเราอะตีฟังไว้เลยนะเว้ย เลือกเกิดไม่ได้เว้ยแต่คนเราเลือกที่จะทำได้ ฝากไว้คิด
พูดทำไมเนี่ย
เอาผมอยากพูดคำคมอ่ะ
อ๋อ มีมีคำคมเสียวๆบ้างคำคมเสียวๆคำคมมึงดิ
มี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 ผมเพิ่งคิดตะกี้เลย
ขอขอนี่คำคม
เอาหนึ่งนะพี่เขาเปิดเน็ตแป๊บ
ไม่ไม่เอาเว็บแรกนะเว็บแรกดูบ่อยแล้ว
เอาให้พี่ผมผมต้องเล่นไกลหน่อยนิดนึง อันนี้ผมคิดสุดเลยนะแบบไม่ก๊อปใครด้วย
อ่าได้ได้ได้
รักนะครับที่รัก
เอ้าอันนี้อันนี้เขาเรียกไม่ได้คิดโอชัว
อันอันนี้อันนี้คือบอกบอกแม่เหรอครับ
ไม่
บอกพี่สตีฟใช่ไหม
คำคมไงพี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ยังไม่คมพอ
คมพอเหรอ
ไออะอะไรนะ ศัพท์ภาษาอังกฤษอะ โอชัว
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z จะมีความหมายเลยถ้าเกิดไม่รู้ว่า
ไม่ใช่
I อยู่ข้างอยู่เสมอ
ลูกลูกมีพ่อเป็นหม่ำปะครับเนี่ยตลกเหลือเกินนะ
เอาเฮ้ยพี่มินผมแล้วนี่อย่างนี้
เอาอันนี้มีเนี่ยนี่
เอาพี่พี่อยากได้เอาคมบาดใจไหมเหรอเอ้ยเอ้ยอันนี้ของจริงละผมคิดมาอย่างดี
อ่าว่าไปว่าไปว่าไป
คำพี่แบบลองแบบผันกี่ยาสามช่องของเขาว่ารันให้ฟังหน่อย
คำว่าอะไรนะ
รันอะรันอะ
ไม่ไม่เก่งอังกฤษเลยอ่ะ
เอาไงนะคือมันผ่านคำว่า run แลน run
อ่า run แลน run
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อ่านมันไม่ได้ผ่านว่า run แลน run
อ่ามันอ่านว่า
มันผ่านว่า run run run
อ่าแล้ว
เพราะว่า
เรียบร้อย
ผ่านคำว่า run run run
เอฟถ้าบังรู้มึงโดนตัดแขนนะ
ไม่ผมไม่ได้ตกผมมาตกเป็นงานอดิเรกพี่ fishing อ่ะ
เพราะว่า run ดู verb เอาเฮ้ยพี่ฟังคำของผมก่อนสิ
อ่าว่าไปอ่าอ่า
กิริยาสามช่องของคำว่า run อะไม่ได้ผ่านว่า run แลน run
อ่า
ผ่านว่า run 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 เพราะว่า
อ่า
run ทุก verb
เล็บทุกวันน่ะเหรอ
love ทุกวัน อืม
มุกเดียวพี่วิลลี่เลย
เออชัดเลย
เอ้าใช่เหรอ
อืม
พี่บิลลี่คือใครอะ
ใครอะไอ้หลวดเหรอ
มึงดูดิไอ้เหี้ยหลวดเมาโคตรไวเลยสัตว์ได้เสียงปืนลั่นมั้งเสียงปืนดังโป้งดูดิ
เขาตรวจความเรียบร้อยเปล่า
เสียงปืนดังโป้งตำรวจตกใจเลยมึงดูดิ
แค่แค่แค่ผมตกปลามีคนมาคุ้มกันเลยเหรอวะ
ใจครับ
ผมยิงน้องครับผมไม่ให้น้องทำงานขาว
ไม่ผมมาช่วยเขาทำพี่
อันนี้อย่าอย่ายิงเล่นนะครับเดี๋ยวจะโดน
อ๋อจะยิงได้เหรอโอเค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 
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือมาตรวจตาเหรอครับเนี่ยหรือว่าเฝ้าเลย
ใช่ มาตรวจครับมาตรวจ
ได้ยินเสียงปืนเลยเหรอเมื่อกี้
ได้ยินนี่ครับ
อ๋อ
เต็มเต็มอ่ะแล้วผมหันมาพอดี
ตกใจเลยเหรออันนี้ตกใจไหม
แล้วก็ซูมดู
คุณตำรวจ
ตกใจไหม
รบกวนช่วยช่วยผมตกปลาหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมทำงานขาวไม่ได้ครับ
โอ้ช่วยไม่ได้ครับ
ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนนะฮะอันนี้
ไม่ได้นี่ผมผมทำไม่ได้ครับ
ที่พึ่งได้ฮะแต่ว่าช่วยทำงานไม่ได้ครับ
อ๋อ
ก็อย่างอื่นนะได้ครับ
งั้นคุณตำรวจรบรบกวนช่วยยืนเป็นเพื่อนผม
สู้ๆครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็สู้ๆนะฮะ
ผ่านเหมือนกันครับ
ตกปลาสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมครับคุณตำรวจ
ครับผม
โอ้โหทำไมแลนด์ชมพูเอ้ยสนามม้าแลนด์ชมพูมันเป็นนอกเมืองวะ
มันมีคนเล่นแล้วจริงเหรอพี่เมื่อกี้อะผมคิดสดเลยเว้ย
เหรอ
ผมคิดสดมีคนเล่นแล้วจริงเหรอ เสียใจว่ะ
ไหนไหนขอขออีกขออีก
เดี๋ยวนึงครับเปิดเน็ตนะ
ไม่เป็นไรครับคุณตำรวจเดี๋ยวผมปล้นโจรอีก
สักมุกหนึ่ง
เดี๋ยวถ้ามีโจรผมเสิร์ฟโจรเองไม่ต้องห่วงหรอก
ที เดี๋ยวผมปล้นโจรอีกที
ใช่แล้วฮะ
ครับผมเสิร์ฟโจรเอง
โอเคครับ
ครับผม
ไปเก็บรถไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอโอชอแป๊บนึง
จีบได้แม่ไม่โหดเอ้ยไม่เอาละ
ไม่คือคือที่มึงจีบอยู่คือแม่เขาเหรอเนี่ยไอ้เตฟ
ใช่
นี่คือลูกเหรอไอ้หมวกขาวอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยครับ
ลูกติดเหรอ
นี่คือแล้วพ่อเขาเหรอครับ
ผมไม่แหละพ่อครับผมผมเป็นคนเก็บเขามาเลี้ยงครับ
อ้าว ไปหมดแล้ว หนักแล้ว
ก็ผมมาเก็บมาผมมาเลี้ยง
เก็บม้ามาเลี้ยงแล้วให้เป็นม้าโอเค
ใช่ ถูก
หนักแล้ว
ทำไมอ่ะมันไม่มีเหรอมันไม่ได้เหรอ
ขอไอ้เตฟ
อะไรนะพี่
อันนี้อิชิโจอิชิโจจีบเหรอ
เออ
ใช่เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะมันก็ไปเรื่อยของมันอ่ะพี่
สัตว์
ผมจะเผาบ้านมัน
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเอามาดิเอาดิเอาดิเอาดิ อยากเห็น
เอ้ยเต็มแล้วม้าภูมิใจอ่ะภูมิใจในตัวม้ามากอ่ะ แบบรู้ไหมว่าเชียวตกมาชั่วโมงไม่เสร็จอ่ะ เอาครับคุณหมอขอบคุณมากครับ
เต็มแล้วเหรอ
ถูก ขอบคุณมากครับพี่สตีฟ พี่สตีฟ and the สกูป and the สกาวอะ
ไม่เป็นไรครับ
เจอกันรอบหน้าอย่าอนิโม
ผมผมผมไม่ได้ช่วยผมไม่ได้ช่วยลูกอยู่แล้วผมช่วยแม่เขาครับ
and อนิเมะผมนะ อุ้ย ไม่พูดอย่างนี้
อ่ะหยอกเล่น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 
หวังว่าเจอกันรอบหน้าแล้วคงจะไม่โดนอนิเมะอนิอนิโมกันเนาะ
ไม่โดนใครจะไปทำเรา
ก็เนี่ยผมกลัวแบบขับออกไปแล้วแบบพี่จะพ่นอะอนิโม and อนิเมะอะพี่
เห็นสูทขาวเป็นคนอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่รู้ดิแบบเขาเรียกว่าหลอกให้ตายใจแล้วมายอกอยากเอ้ย
อ้าวอ้าว
ยกหลอกให้ชอกช้ำอ่ะ
ฮะ
อ้าว
พูดอะไร
ใจเย็นๆใจเย็น
นิดนึง ไป ขอบคุณมากครับพี่พี่
ๆขอบคุณมากนะคะ
อ่าอันนี้อันนี้เหยื่อมันยังเหลือครับเอาไปไหม
โอ้
เรียกอะไรครับ
สามเก้าเก้าค่ะ
ให้หอยให้เศษเหล็กด้วยครับ แล้วคุณผู้หญิงเบอร์อะไรครับเนี่ย ขอขอเบอร์ไว้ได้ไหมครับ
เอ่อได้ค่ะเจ็ดแปดสองเก้าศูนย์
โอเคครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันครับ
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ไว้เจอรอบหน้าเลี้ยงข้าวผมด้วยนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ
สกัมบอมะ อีกามอคานะ
ไอ้เหี้ยมันม่วง
รู้จักกันน้องๆป่ะน่ะเอาเอาไหลไหลไหล มันหมดแล้วไอ้ตีไปเติมน้ำมันดิตี บอกเขาไม่ต้องเติม
ให้ผมเติมให้ดีกว่าครับเก็บน้ำมันไว้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมเติมให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
กินแล้วงานนี้ไอ้เหี้ยกินเต็ม ไอ้เหี้ยมันม่วงไอ้หัวไอ้หัวองุ่น นี่ผมเติมเก้าห้าเลยนะครับเนี่ย
รวยนะอันนี้
เออแต่ไอ้นี่มันดีเซลนะ
รถรถพังงั้นกลับรถผมไปแล้วครับ
เอออันนี้จริง
จะดีเหรอ
ก็ ก็ผมว่าสำหรับผมว่ามันก็ดีนะครับ อ้า เขินหนึ่งเขิน
เออไม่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 เป็นไรดีกว่าค่ะ
ครับผมไว้เจอกันรอบหน้าครับ เฮ้ย ไปไปทิ้งทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้นี่ดีกว่า
มึงมาหาว่าสมัครเมื่อกี้เขาสตาร์ทแล้วพุ่งลงน้ำมาบอกอุ๊ยนี่เติมเบนซินเก้าห้าไอ้เรารถมันพุ่งลงน้ำเลยค่ะ รั่วไอ้เหี้ยเออรถมันแรงเกินไปไอ้เหี้ย
รถแรงเหรอ
ล็อกรถยังวะ